รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาเติมสาระความรู้เรื่องสุขภาพกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Dr.Smith แล้วนะครับวันนี้เราใช้เวลาระหว่างเดินทางพูดคุยกับน้องลิลลี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำกัดเท้านั่นเองนะครับ
<laughs> ค่ะ
แหมเหมาะกับช่วงที่ผ่านมานี้นะครับที่มีอุทกภัยอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่คนเมืองอย่างเรานะครับนักกีฬาทั้งหลาย
อืม
ก็เป็นได้เหมือนกันเนาะอย่างลิลลี่เองเนี่ยเคยประสบกับคนใกล้ตัวบ้างไหมครับในเรื่องเกี่ยวกับโรคอาการแบบน้ำกัดเท้าหรือว่าผื่นที่ขาเท้าแบบ
อืม ตอนนั้นน่ะลี่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่คือเพื่อนลี่เป็นนักบาสค่ะเป็นนักบาสทีมชาติแล้วคือเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบออกกำลังกายทุกวัน
อืม อืม ครับ
แล้วลี่ก็สังเกตว่าเหมือนแบบถุงเท้าที่เขาใช้อะไรเงี้ย
เออ
มันดูชื้นๆมันดูอับๆแต่ลี่ก็ไม่ได้
อืม
สงสัยหรืออะไรนะลี่คิดว่าอ๋อมันก็เป็นปกติ
อืม
วันหนึ่งก็เหมือนเกิดเชื้อราตรงเท้าอะค่ะแล้วลี่ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอยู่ดีลี่ก็เลยบอกให้ไปหาหมอซึ่งก็มารู้แหละวันนี้อ๋อมันคือโรคนี้ใช่
อ้อ ครับ อืม อ๋อแหมในที่สุด
ใช่
นะครับก็เลยรู้ปัญหานะครับแล้วก็เคยเห็นมาแล้วด้วยนะค่รับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่ทำให้สาวๆเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าบ่อยใช่ไหมฟังดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้โรคนี้เนี่ยเราคงต้องทำความเข้าใจกันแล้วล่ะ
ใช่รู้ปัญหาแล้ว ใช ใช่
ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเลยนะครับท่านอาจารย์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดของโรคน้ำกัดเท้าไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยนะครับ
อืม อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ
คือโรคน้ำกัดเท้านะคะ บางคนถ้าเราเรียกกันง่ายๆ บางคนก็เคยได้ยินว่าเขาเรียกว่าฮ่องกงฟุตนะคะ โรคนี้เนี่ยเป็นภาวะหนึ่งที่ผิวหนังเนี่ยมีอาการแสบ แดง คัน ลอก แล้วก็มีกลิ่น สาเหตุเนี่ยตามชื่อเลยค่ะ ก็คือน้ำกัดเท้าก็คือสาเหตุเนี่ยเกิดจากน้ำเป็นหลัก บางคนจะคิดว่าจากการเดินลุยน้ำนะคะ ก็เลยทำให้เกิดน้ำกัดเท้าขึ้นมา แต่นอกเหนือจากการเดินลุยน้ำเป็นระยะเวลานานๆแล้ว การใส่รองเท้าที่มีความอับชื้นนะคะ เช่น ใส่รองเท้าคัชชูเป็นระยะเวลานานๆ หรือว่าในนักกีฬาที่ใส่รองเท้ากีฬาเป็นระยะเวลานานๆ พวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดน้ำกัดเท้าเช่นเดียวกันค่ะ พอผิวหนังเราเนี่ยมีอาการระคายเคืองเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้เป็นทางเข้าของเชื้อโรค หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะเกิดการติดเชื้อเช่นเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียตามมาได้ค่ะ
เห็นเลยนะครับน้องลิลลี่ครับว่าโรคไอ้ผื่นที่เท้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่พุ่งประเด็นไปที่เชื้อราอย่างเดียวจะเห็นเลยว่ามันเริ่มต้นมาจากการระคายเคืองแล้วก็เป็นผื่นระคายเคืองก่อนนะครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าคนไข้เนี่ยกระโดดไปใช้ยาฆ่าเชื้อราเลยก็จะไม่จำเป็น ถูกไหม
มันก็จะไม่ช่วยอะไรใช่ไหมอ๋อ
มันจะไม่ช่วยแถมบางทียังรู้สึกว่ามันอักเสบมากขึ้นด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ามันล่วงเลยจนเป็นติดเชื้อราแล้วไปเอายาในกลุ่มระงับการอักเสบหรือสเตียรอยด์ไปทาเชื้อราก็ยิ่งลามขึ้นไปอีก
โอ้โหมัน
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นนานๆแล้วก็ดูแบบทายาไงก็ไม่หายสักที เราอาจจะวินิจฉัยได้ไม่ถูกต้องนะ ต้องให้คุณหมอมาช่วยทำการรักษาด้วยนะครับ
อ๋อ มันก็เกี่ยวกับการที่เราใช้ยาอย่างถูกต้องกับการที่เราเป็นอะไรถูกด้วยอืม
ใช่ใช่ใช่ นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับบางคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ทำไมมันเรื้อรังเหลือเกินก็นี่ไงมันมีหลาย
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้ว อืม
stage ของมัน่
ใช
นะครับยังไงก็
ใช่นะคะ
ถ้าไม่แน่ใจพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาของผื่นเชื้อราเนี่ยเวลาเป็นมันเป็นนาน
ใช่ค่ะ อืม
นะครับ ยาที่ใช้ก็ต้องใช้ต่อเนื่องตามที่คุณหมอสั่งด้วย
สั่ง
อย่าไปหยุดก่อนไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดการดื้อยาแล้วก็อาการก็กลับมาใหม่
เหมือนยาฆ่าเชื้อที่เขาบอกให้กินครบ7 วันก็คือต้องกินครบ7 วัน
อ๋อใช่เชื้อราก็เหมือนกันนะครับต้องใช้ให้ครบไม่งั้นไม่หายแน่ๆเลยครับแหมฟังดูแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่น่าสนใจวันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะครับมีทั้งวิธีการวินิจฉัยแล้วก็รักษารวมถึงผลแทรกซ้อนได้ว่าถ้าปล่อยไว้เรื้อรังนานๆจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับวันนี้ผมและน้องลิลลี่ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
อืม นะคะ มากๆเลย ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ